สพฐ.ขับเคลื่อนการศึกษาวิถีใหม่วิถีคุณภาพ โครงการอาสาสมัครการศึกษาประจำหมู่บ้าน ดร.นิพนธ์ ก้องเวหา ผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ได้เป็นประธานการประชุมเชิงปฏิบัติการ สรุปผลการดำเนินงาน โครงการอาสาสมัครการศึกษาประจำหมู่บ้าน เพื่อรองรับการศึกษาวิถีใหม่วิถีคุณภาพแบบ Hybrid Education จัดขึ้นระหว่างวันที่ 29 กันยายน ถึง 3 ตุลาคม 2565 ณ โรงแรมทองธาราริเวอร์วิว กรุงเทพมหานคร ทั้งนี้ในที่ประชุมได้สรุปผลการดำเนินโครงการ เพื่อการพัฒนาอาสาสมัครการศึกษาประจำหมู่บ้านของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการให้สอดคล้องกับนโยบายการจัดการศึกษาวิถีใหม่วิถีคุณภาพของสพฐ.ณ โรงแรมทองธาราริเวอร์วิว กรุงเทพมหานคร โดยดร.สุวิทย์ บึงบัว ผู้เชี่ยวชาญสพฐ.ศูนย์พัฒนาคุณภาพการศึกษาด้วยเทคโนโลยีการศึกษาทางไกล สำนักเทคโนโลยีเพื่อการเรียนการสอน ได้จัดโครงการขึ้นเพื่อเป็นการส่งเสริมสนับสนุนการมีส่วนร่วมพัฒนาระบบการศึกษา ทั้งในระดับเขตพื้นที่การศึกษา โรงเรียนและชุมชน โดยอาสาสมัครการศึกษาประจำหมู่บ้าน และได้กำหนดให้สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษานำร่องจำนวน 13 เขต ดำเนินการขยายผลภายในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาของตนเองให้เกิดองค์ความรู้และนวัตกรรม ภายใต้บริบทที่แตกต่างกัน ซึ่งมีผู้เข้าร่วมการประชุมประกอบด้วย ผู้บริหาร ข้าราชการ บุคลากรสพฐ.ผู้บริหารและบุคลากรของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา และคณะทำงานที่เกี่ยวข้องทั้งนี้ในที่ประชุมได้สรุปผลการดำเนินโครงการเพื่อการพัฒนาอาสาสมัครการศึกษาประจำหมู่บ้านของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาดำเนินการให้สอดคล้องกับนโยบายการจัดการศึกษาวิถีใหม่วิถีคุณภาพของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานรองรับการจัดการศึกษาแบบ Hybrid Education ให้มีประสิทธิภาพและประสิทธิผลส่งผลยั่งยืนตรงตามวัตถุประสงค์ของโครงการต่อไป
เขตพื้นที่ทุกเขตใน 13 เขตจะต้องไปแสวงหานวัตกรรมในการขับเคลื่อนของเขตของตัวเองซึ่งไม่จำเป็นที่จะต้องมาลอกเลียนแบบเพราะแต่ละเขตมีบริบทที่มีความแตกต่างกัน นั้นเขตไหนที่ ทำในกระบวนการที่ ดีงามเราก็ควรจะต้องเอามาเพื่อที่จะเผยแพร่ นั้นเข้าใจว่า ในกระบวนการทำงานของพวกเราคงจะต้อง ไล่เรียงตามกระบวนการทั้งในระดับส่วนกลางและในระดับการค้นพบ ในส่วนภูมิภาคทั้ง4ภูมิภาค และก็ มีตัวอย่าง ของเขตพื้นที่ที่เขาทำ หวังใจว่าการสรุปงาน ของอาสาสมัครการศึกษาประจำหมู่บ้านที่พวกเราเรียกว่าอสสม เพื่อที่จะรองรับการศึกษาวิถีใหม่วิถีคุณภาพที่มันเป็นแบบ Hybrid Education เนี่ย จะเป็น อะไรที่ยังประโยชน์ต่อวงการศึกษาทั้งในปัจจุบันและอนาคตนะครับ มีความคิดหวังที่จะ รวมพลังเพื่อการศึกษาที่ดีงามสำหรับ เด็กไทยเยาวชนไทย ในอนาคตนะครับ